ขั้นตอนปรับตั้งชุดเก็บฟางสำหรับเครื่องอัดฟาง HB หนึ่งสามหก เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน โปรดศึกษาและปฏิบัติตามคู่มือการบำรุงรักษา การใช้งานคำนึงถึงคำเตือน ข้อควรระวัง ความปลอดภัยต่างๆทุกครั้ง เพื่อป้องกันความเสียหาย หรือได้รับบาดเจ็บจากการใช้งานที่ไม่ถูกต้อง ชุดเก็บฟางมีฟังก์ชันในการเก็บฟางสองตำแหน่ง ตำแหน่ง A คือล็อกการทำงาน เมื่อต้องการเดินทางหรือเคลื่อนย้ายเครื่องอัดฟาง ตำแหน่ง B คือตำแหน่งใช้งาน ผู้ใช้งานสามารถเลือกปรับตำแหน่งความสูงในการเก็บฟางได้ตามความเหมาะสมกับพื้นที่แปลงนา เมื่อต้องการเคลื่อนย้ายเครื่องอัดฟาง โยกคันบังคับไปด้านซ้ายสุดให้อยู่ในตำแหน่งล็อก ยกชุดเก็บฟางขึ้นจนสลักล้อล็อก เพื่อล็อกตำแหน่งของชุดเก็บฟาง การปรับตั้งชุดเก็บฟาง เมื่อต้องการใช้งานเครื่องอัดฟาง เมื่อต้องการปรับระดับให้เหมาะสมกับการใช้งาน ให้ทำการปรับตั้งดังนี้ คลายโบลต์ปรับระดับเพื่อเลือกตำแหน่งที่ต้องการ และทำการล็อกให้แน่น ปลดล็อกคันบังคับ เลื่อนชุดเก็บฟางขึ้นลงตามตำแหน่งที่ต้องการ ล็อกคันบังคับให้แน่น ระดับการใช้งานเลือกตามความสูงในระดับพื้นที่ของแปลงนา ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า หรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร ศูนย์สอง ศูนย์สองเก้า หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด